โปรแกรมการออกกำลังกายสำหรับหญิงตั้งครรภ์ไตรมาสที่สาม การออกกำลังกาย ชื่อท่า ย่ำเท้าอยู่กับเถ บริเวณกล้ามเนื้อที่ชาย ขาสะโพก หลัง หน้าท้อง กล้ามเนื้อเป้าหมาย กลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า กลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังคำอธิบายท่าหนึ่ง ยื่นตัวตรง มือวางไว้ข้างลำตัว หรือหาที่จับเพื่อความมั่นคงสองเริ่มย่ำเท้าอยู่กับเถ โดยยกเข่าขึ้นลง สลับซ้ายขวา รักษาลำตัวให้อยู่ในแนวตรง ไม่เอียงสามทำจำนวนสิบครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พักระหว่างเซต สามสิบ วินาที โดยทำทั้งหมด สาม เซต กรณีที่ไม่สามารถทำท่าหลักได้ ให้ใช้ท่านั่งยกเข่าโดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง นั่งบนเก้าอี้ แบบไม่มีล้อ หลังตรง มือวางสบายๆ หรือจับด้านข้างเก้าอี้ เพื่อเพิ่มความมั่นคงสอง ยกเข่าขึ้นลง สลับซ้ายขวา รักษาลำตัวให้อยู่ในแนวตรง ไม่เอียงสาม ทำจำนวนสิบครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พักระหว่างเซต สามสิบ วินาที โดยทำทั้งหมด สาม เซต ประโยชน์ เสริมสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อขาและช่วยลดอาการล้าบริเวณกล้ามเนื้อได้หากทำเป็นประจำ